FILTER คำพ้องเสียงภาษาจีน คำสั่ง FILTER วงเล็บเปิด A1 ถึง F 1519 อันนี้เป็นช่วงข้อมูลที่ต้องการให้โชว์ B1 ถึง B 1519 อันนี้เป็นคอลัมน์ที่ต้องการค้น ค้นคำว่าอะไร SSI 1 ยกตัวอย่าง เราค้นคำว่าฉาง CHANG มันได้อะไร กงฉาง 市场 market 超级市场 ซูเปอร์มาร์เก็ต ตัวฉางตัวนี้ก็แปลว่ายาว ยาวยังไม่มีข้อมูล เปลี่ยนเป็นตัวสุย อันนี้เป็นปู้โสของมัน อันนี้แปลว่าน้ำ นี่ก็ยังไม่เยอะ เอามาดูต่อตัวอื่น ตัวปู้ ตัวปู้ตัวนี้ปู้โส แปลว่าหมวดหมู่ ออกเสียงปู้เหมือนกัน ส่วนปู้ตัวนี้แปลว่าไม่ และปู้ตัวนี้ก็แปลว่า อีปู้ อีปู้ ทีละก้าว ทีละก้าว ปู้ตัวนี้แปลว่าผ้า นะ พ้องเสียงดึงมาหมดอะ เคาะทีนึงมันจะเปลี่ยน ตัวนี้เป็นตัวเคอร์ อันนี้ 15 นาที ตัวเคอร์ 1/4 quarter แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเคอร์ ตัวนี้แปลว่า 我请客 I will treat ฉันเลี้ยงเอง 不客气 ก็ you're welcome นะครับ ตัวต่อไป นี่ซ้ำ เวลามันเดิน ปู้โสไปแล้ว เต้า เต้าตัวนี้จะเป็น 到时候看 see you then พบกันใหม่ ส่วนเต้าตัวนี้เป็นว่าเติมน้ำ รินน้ำ เต้าสุย เพิ่มขึ้นมาเป็นเต้าหมานสุย เติมน้ำให้เต็ม fill up the water เติมให้เต็ม สุยอี้ชูหลายเลย น้ำล้นออกมาแล้ว อันนี้แปลตรงตัวเลย Water spill out, spill over ต่อมา เต้าตัวนี้แปลว่าจือเต้าที่แปลว่ารู้ เราก็ยังคงใช้วิธีเดิมให้มันเปลี่ยนค่าเองก็คือใช้วิธีการกดทีหนึ่ง เนี่ย มันก็เปลี่ยนละ